อภิชัย บอลดุด ทำ2ประตูให้กับเจ็ดสี มา กุ้งได้บอล หมูนายกหมูตัดบอลออกมาดุษฎี จะอดที่ผายเหรียญ รองผู้การบอก ให้หรือไม่ให้มาแค่